วันนี้ผมจะเปลี่ยนจากแกล้งน้องไปแกล้ง VJ กันนะครับ โดยการแกล้งทำเป็นคนจีนในแอป VIBIE เอาล่ะมาเริ่มแผนการอย่างแรกก็หาห้องก่อนโอ้พอได้ VJ แล้วเราก็จะก๊อปภาษาจีนแต่ระดับผมต้องเปิดตัวมาอย่างอลังการสร้างความจดจำด้วยสติกเกอร์ก่อนนะครับอีอี ฮ่าฮ่าสร้าง เราก็ดำเนินแผนการต่อนะครับ แกล้งพิมพ์ภาษาจีนแล้วก็ก๊อป translate ลงไปวางแบบนี้เลย ที <laughs> นี้เขาอ่านไม่ออกนะทุกคน
เขาบอกว่าอะไรอ่ะทุกคน
ไม่เป็นไรเราจะตีเนียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับอี
Can you speak English นิดหน่อย
อันนี้ก็ลองถามชื่อซะหน่อย
หรอ
หลังจากนี้ก็เข้าท่อนฮุกแล้วครับแล้วให้เขาสอนเราพูดภาษาไทยนะครับควรเชื่อไหมจากประสบการณ์สามร้อยสิบห้าปีของผมเนี่ยเขาต้องสอนพูดคำว่าฉันรัก
Can you teach me speak Thai?
คุณแน่ๆ
Yes. ฉัน รัก คุณ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
I love you.
คนอะไรโคตร แม่น
Same same.
บอกรักกันแบบนี้ก็ต้องส่งสติกเกอร์ไปหนึ่งกลุ่ม
รัก คุณ เขารักกู
โอเคเริ่มแผนการต่อไปคือการเฉลยแล้วทุกคนว่าเราเป็นคนไทยนะนี่ I have something to say ชม VJ ไปหนึ่งกลุ่มแบบกดประกาศด้วย
แบบเฮ้ย
เอ้ยเขาเริ่มตกใจทุกคนเขางงงงใหญ่งงใหญ่ คนขี้แกล้งแบบผมนี่ชอบใจ
เฮ้ยเป็นได้ไงอ่ะ
แล้วก็ถึงเวลาต้องเฉลยอย่างเป็นจริงจังแล้ว
เฮ้ยคนไทยเหรอ ไม่ใช่แหละแต่เขาบอกคนจีนนะเว้ย
ใช่แล้วผมแสดงเนียนไหมล่ะอี
เพราะว่าผม
แล้วก็ขออภัยกันไปนะครับ แต่ระดับเราจะไม่กลับอย่างให้เขาต้องเสียความรู้สึกเราจะเล่นใหญ่ส่งน้องไป แอป VIBIE นี่มันสนุกจริงๆนะครับทุกคน ใครยังไม่มีนะ โหลดแอปได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย